ไอ้ยอด ประพันธ์โดยไตรโศก บทที่ 4 พี่ยอด พี่ยอดตื่นเถอะพี่ยอด การเขย่าตัวเบาๆ และกระแสเสียงนุ่มนวลปลุกไอ้ยอดให้ตื่นจากภวังค์หลับ คราวแรกมันพยายามลืมตาเต็มที่ เพราะคิดว่าความมืดมิดที่เห็นอยู่นั้นเกิดจากการที่หนังตาปิดสนิทอยู่ แต่แล้วก็รู้ว่าไม่ใช่ ตอนนี้มันลืมตาแล้ว แต่ด้านนอกยังมืดมิดสนิทดำดังเดิม แม่ แม่ของนวลอาการไม่ดี นั่นคือสิ่งที่ไอ้ยอดคำนึงถึงเป็นสิ่งแรก มันดีดตัวลุกพรวดละล่ำละลักถามสาวเจ้าว่าเกิดอะไรขึ้น แม่ของเธอเป็นอะไรไปหรือ พร้อมทำท่าจะพุ่งไปในบ้าน แต่นวลรั้งเอาไว้เสียก่อน ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ แม่ของฉันไม่ได้เป็นอะไร ท่านสบายดี เพียงแต่ฉันปลุกพี่ให้กลับไปที่ไร่ก่อนฟ้าจะสาง ไอ้ยอดตีหน้างงในความมืด ทำไมเหรอ พี่ยอด ฉันกับแม่อยู่กันมาสองคนตั้งแต่ฉันจำความได้ เพราะพ่อทิ้งไป พี่ลองคิดดูเถอะว่า ถ้ามีคนเห็นพี่ลงมาจากเรือนของฉันในตอนเช้า เขาจะว่ายังไง ฉันก็จะกลายเป็นหญิงร่าน และแม่ก็จะกลายเป็นยายเฒ่าที่เลี้ยงดูแลลูกไม่ดี แต่เรารักกัน แม่เองก็รู้ นั่นน่ะจริงอยู่ แต่คนอื่นน่ะเขาไม่รู้นะพี่ยอด หญิงสาวเงียบลงครู่หนึ่ง เชื่อฉันเถอะ พี่กลับไปที่ไร่ ไปที่กระท่อมเสียก่อนฟ้าจะสางนะ จนใจที่ไอ้ยอดจะโต้เถียงประการใดอีก มันลุกขึ้นสะบัดศีรษะ ไล่ควานงวยงงเล็กน้อย ก่อนจะก้าวลงจากเรือนตามสาวนวลไป ตลอดทางที่นางเดินมาส่ง มันจนกระทั่งถึงปลายไร่ ไม่มีเลยสักคำพูดเดียว ที่เกิดเป็นการสนทนากัน ฉันส่งพี่แค่นี้ก็แล้วกัน ฉันต้องรีบกลับไปดูแม่ ท่ามกลางความสลัวราง ขณะที่เงาร่างของสาวนวลเป็นไปในลักษณะหันหลังกลับ ไอ้ยอดจุดมือเธอไว้รั้งตัวเข้ามา อยู่ในอ้อมกอดกระซิบแผ่ว พี่จะทำงานทุกอย่างเพื่อเก็บเงินมาสู่ขอเองนะนวล พี่รักเองและอยากใช้ชีวิตกับเองไปจนตาย เอาไว้ถึงเวลาจริงๆ เราก็คงจะได้รู้ว่าพี่น่ะรักฉันจริงไหม รักฉันทั้งกายและใจ รักฉันโดยไม่รังเกียจสิ่งที่ฉันเป็นหรือเปล่า หรือความจริงแค่รักในความสาวของฉันเท่านั้น พี่รักเอ็งจริงๆนวลไอ้ยอดว่า พี่รักเอ็งไม่ว่าเอ็งจะเป็นอะไร ต่อให้เอ็งเป็นภูตผีปีศาจพี่ก็ยังรัก เกิดความเงียบขึ้นครู่ใหญ่ ทั่วบริเวณมีเพียงเสียงลมอื้ออึงโหมใส่ใบไม้จนเกิดเสียงซู่ซ่า สาวนวลสะอื้นออกมาเฮือกหนึ่งก่อนจะกล่าวเสียงเครือ ขอให้มันเป็นดังที่พี่ว่า ฉันยินดีมอบให้พี่ทุกอย่าง ทั้งร่างกาย วิญญาณ หรือทรัพย์สมบัติที่ฉันมี ไม่ พี่ไม่ต้องการ ไอ้ยอดปฏิเสธ สิ่งที่พี่ต้องการก็คือ อยู่ครองรักกับเอ็งไปจนกว่าจะตายจากกัน ทั้งคู่กอดกันอยู่พักใหญ่ จนกระทั่งเสียงไก่ขันแว่วมาแต่ไกล สาวนวลสะดุ้งน้อยๆ ออกแรงผลักออกจากไอ้ยอดให้ออกห่าง ก่อนจะหันหลังเดินหายไปกับความสลัวราง ไอ้ยอดมองตามแผ่นหลังที่เห็นเพียงเงารางๆ ก่อนจะบ่ายหน้าเดินลัดป่าข้าวโพดของผู้ใหญ่จอมกลับไปที่กระท่อม น่าแปลกที่เมื่อไปถึงมันรู้สึกอ่อนเพลียยังไม่เคยเป็นมาก่อน ถึงขนาดนั่งหลับคาบันไดโดยไม่สนใจกับอะไรทั้งสิ้น มาสะดุ้งตื่นเอาตอนสายที่ผู้ใหญ่จอมเขย่าตัวร้องเรียกด้วยความตกอกตกใจคิดว่าเป็นอะไรไปแล้ว ต่อเมื่อเห็นมันลืมตาผงกศีรษะขึ้นนั่นเอง จึงได้ถอนใจยาวด้วยความโล่ง มึงมานอนทำไมตรงนี้ ฉันรู้สึกเพลียนะจ๊ะพ่อผู้ใหญ่ ไอ้ยอดบอกเสียงแผ่ว อาการง่วงงุนเหนื่อยล้า ยังผลให้มันไม่แจ่มใสเลยสักนิดเดียว เดินคอตกดังศพตายซากทิ้งตัวนั่งลงบนแคร่ มึงเป็นอะไรไปวะไอ้ยอด ไม่สบายหรือยังไง หน้าซีดเซียวจริง คงอย่างนั้นละมั้ง ไอ้ยอดตอบเสียงแผ่วเช่นเดิม เปลือกตาของมันหนักอึ้ง ราวมีเหล็กตันรั้งเอาไว้ จนยากจะเผยอขึ้น เอ่ยบอกผู้ใหญ่จอมว่าขอตัวนอนสักหน่อย แล้วทิ้งตัวลงเอาหัวพาดกับท่อนแขน ไม่ถึงนาที เสียงกรนเบาๆก็แว่วมาให้ได้ยิน ผู้ใหญ่จอมได้แต่มองมันด้วยอาการทอดอาลัย ก่อนเลื่อนสายตาไปยังดงยางนาป่าช้าท้ายวัดที่เห็นอยู่ลิบๆ แล้วถอนใจยาวด้วยอาการกลัดกลุ้ม ไอ้ยอดสะดุ้งตื่นอีกครั้งก็บ่ายแก่เต็มทน มันต้องประหลาดใจเมื่อแลไปเห็นผู้ใหญ่จอมนั่งนิ่งอยู่หน้ากองไฟใต้ถุนกระท่อมพร้อมกับคนอื่นๆ ซึ่งเป็นชายฉกรรจ์ล้วนอีก 2-3 คน นั่นไม่ทำให้มันตื่นตกใจและประหลาดใจเท่ากับพบตัวเองถูกมัดเอาไว้อย่างแน่นหนา นี่มันอะไรกันนะผู้ใหญ่ จับฉันมัดไว้ทำไม ไอ้ยอด ผู้ใหญ่จอมหันมาหามัน พูดเสียงเหี้ยมในตาวาวโลด เมื่อคืนนี้มึงไปที่ดงยางนั้นมาใช่ไหม คำถามที่เต็มไปด้วยอาการกังวลและโมโหของผู้ใหญ่จอม เล่นเอาไอ้ยอดสะดุ้งตกใจ ต่อมาก็เป็นอาการสงสัยว่า ผู้ใหญ่รู้ได้อย่างไร และต่อให้รู้มันจะเสียหายตรงไหน ทำไมล่ะ ฉันไปที่นั่นแล้วจะทำไม ไอ้ยอด จู่ๆผู้ใหญ่จอมก็คำรามลั่นออกมา มึงไม่รู้ว่านั่นมันเป็นป่าช้าหรือดงอาถรรพ์มึงเข้าไปทำไม มันไม่มีใครอยู่ไอ้ยอด ผู้ใหญ่จอมจับบ่าของมันสองข้าง บีบแน่นเขย่าเรียกสติ ที่นั่นน่ะเป็นป่าช้า มีแต่ภูตผีแล้วก็สิ่งชั่วร้ายเท่านั้นที่อาศัยอยู่ ไม่มีคน ก็แล้วอะไรล่ะสิ่งชั่วร้ายน่ะที่ผู้ใหญ่ว่า ไอ้ยอดตะคอกถามกลับพอเริ่มอารมณ์เสียขึ้นมาเหมือนกัน ฉันไปอยู่ที่นั่น อยู่กับนวลแล้วก็แม่ของมัน ไม่เห็นจะมีไอ้สิ่งไม่ดีเลย คำพูดของไอ้ยอดขาดห่วง เมื่อนึกถึงบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาได้ กระสือ ทันทีที่ได้ยินแบบนั้น ตัวผู้ใหญ่จอมและคนอื่นๆ มีอาการกระสับกระส่ายขึ้นมาทันที ต่างคนต่างเหลียวมองหน้ากันไปมา ส่งสายตาเป็นปริศนาให้แก่กันและกัน จนไอ้ยอดสัมผัสได้ แล้วใครคนหนึ่งก็เอ่ยเสียงสั่นเครือ ผู้ใหญ่ ไม่ใช่ว่าไอ้ยอด มันตกเป็นของอีนวลไปแล้วหรือ ใช่ ไอ้ยอดพอได้ยินเขาเอ่ยถึงชื่อเมียรัก ก็รีบตอบในทันที ฉันกับนวลเรารักกัน เราจะแต่งงานกัน ไอ้ยอด ไอ้โง่ ผู้ใหญ่จอมตวาดลั่น มึงไม่รู้หรือยังไง ว่าอีนวลที่มึงพูดถึงนั่นน่ะ มันเป็นผีไม่ใช่คน ไอ้ยอดนั่งตาค้าง อ้าปากหวอ เมื่อได้ยินผู้ใหญ่จอมบอกแบบนั้น แล้วไอรักที่ตนได้สัมผัสลึกซึ้งถึงสองครั้งสองคราวเมื่อคืนที่ผ่านมา ก็ไล่ความสับสนที่แวบเข้ามาในสมอง ให้พ้นไปในทันที ผู้ใหญ่พูดบ้าอะไร นวลน่ะเป็นคนไม่ใช่ผี เมื่อคืนฉันยังไปนอนที่บ้านมันอยู่เลย แม่ของมันน่ะป่วย สองแม่ลูกนั่นน่ะน่าสงสาร มึงนั่นแหละที่น่าสงสารละไอ้ยอด ผู้ใหญ่จอมตวาดจนไอ้ยอดสะดุ้ง อีนวลน่ะไม่ใช่คน มันเป็นผี กูรู้จักมันดีกว่าที่มึงรู้จักนักไอ้ยอดเอ้ย ผู้ใหญ่จอมบอกว่า สาวสวยที่ชื่อนวลนั้นเป็นหญิงที่เคยมีชีวิตอยู่ในหมู่บ้านนี้จริง แต่มันตั้งแต่สมัยที่แกยังเป็นหนุ่มแน่นนู่นแล้ว ที่ดินของแกแปลงนี้เป็นที่ดินที่ได้รับตกทอดมาจากบรรพบุรุษ แต่ก่อนมาหลังบ้านหนองอีหุ่มของมันและบ้านโคกลม มีพื้นที่ติดกันไม่ได้ถูกแบ่งกั้นด้วยผืนนาร้าง ดงยางป่าช้าเก่าเช่นนี้ ในสมัยที่ผู้ใหญ่จอมยังเป็นแค่ไอ้จอม เด็กน้อยวัย10กว่าขวบ หมู่บ้านทั้งสองก็ได้รับความเดือดร้อนจากภัยเหนือธรรมชาติ ผีพื้นบ้านที่เรียกว่ากระสือ สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านล้มตายกันไม่เว้นวัน เพราะถูกกระสือร้ายลากไส้ขบคอลากออกมากินนอกเล้า ซ้ำผู้คนที่ออกหากินกลางคืนก็ต้องมีอันหยุดชะงัก เพราะมีข่าวว่าหลายรายถูกกระสือไล่ทำร้าย มีทั้งรอดและไม่รอด และกระสือนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน คือยายน้อม หญิงผู้มากด้วยเล่ห์กลและอาคมร้ายกาจ ซึ่งจะเป็นที่พึ่งของชาวบ้านบ้างเป็นบางครั้ง เมื่อยามเกิดโรคภัย แพทย์แผนปัจจุบันรักษาไม่หาย ยายน้อมปลูกเรือนอยู่กับผัวและลูกอยู่แถวแถวดงยาง ด้วยตนเองเป็นผู้มีอาคม ผีสางนางไม้จึงไม่ใช่ปัญหา แต่แล้วจู่ๆวันหนึ่ง ผัวของยายน้อมก็หายตัวไป ตอนนั้นตัวยายน้อมเองอายุเพียง40ต้นๆ และนวลลูกสาวของแกอายุได้10กว่าปีเท่าๆกับผู้ใหญ่จอม มีข่าวลือหลายอย่างเกี่ยวกับการหายตัวไป เพราะชาวบ้านเชื่อว่ายายน้อมเป็นกระสือ และที่ผัวแกหายไปก็ไม่พ้นถูกแกขบคอกินไส้พุงจนไม่เหลือนั่นเอง ความเชื่อนั้นมีผลพวงมาจากที่คนเห็นยายน้อม ซึ่งมีสภาพหัวกับไส้ลอยไปลอยมาอยู่หลายครั้ง ฉะนั้นจากตอนแรกที่ครอบครัวของแกไม่ค่อยมีคนไปมาหาสู่อยู่แล้ว ยิ่งทวีความอับเฉาเข้าไปอีก ตัวแกและลูกสาวไม่เป็นที่ต้อนรับของคนในหมู่บ้าน นวลเด็กน้อยต้องนั่งอมทุกข์ เพราะไม่มีใครคบค้าสมาคม ย่างกรายเข้าไปในหมู่บ้านยามใด เป็นต้องรองรับสายตารังเกียจเดียดฉันจนห่อเหี่ยว ที่สุดสองแม่ลูกก็ไม่เคยโผล่หน้าเข้ามาให้คนในหมู่บ้าน ได้เห็นอีกเลย อาศัยอยู่ตามลำพังตามมีตามเกิด ระหว่างนั้นก็มีข่าวแว่วมาเป็นประจำว่า กระสือยายน้อมออกอาละวาดและไม่มีใครสามารถปราบได้ ไม่มีหมอผีคนใดสามารถบุกเดี่ยวเข้าไปขับไล่ยายน้อมและลูกสาว เพราะตัวยายน้อมเองอย่างที่บอกว่านอกจากจะเป็นกระสือแล้วยังเป็นคนมีอาคมอีกด้วย ผลสุดท้ายจึงต้องปล่อยไว้แบบนั้น และต้องระวังตัวกันเอาเอง กระทั่งเวลาล่วงผ่านไป ผู้ใหญ่จอมก้าวสู่วัยหนุ่มแน่น และรับช่วงต่อที่ดินทรัพย์สมบัติทั้งหมดของพ่อ ซึ่งเป็นมรดกก่อนตาย ที่ดินแผ่นหนึ่งที่ผู้ใหญ่จอมสนใจก็คือ แปลงที่อยู่หลังดงนางยาป่าช้าเก่า หรือก็คือไร่ข้าวโพดที่ไอ้ยอดมาเฝ้าอยู่ที่นี่ ซึ่งแกจ้างคนมาถากมาไถ เปลี่ยนป่าดงให้เป็นเทือกสวนเมื่อ10 กว่าปีก่อนเท่านั้น และนั่นเองที่ทำให้แกพบรักกับสาวนวล หญิงสาวผู้อยู่โดดเดี่ยว ดังถูกโลกใบเดียวกันนี้รังเกียจ ผู้ใหญ่จอมเฝ้าถนอม ฟูมฟักรักลับๆของแกกับสาวเจ้า ผู้ได้ชื่อว่าเป็นลูกของผีอสุรกายจนสุกงอม นั่นเองปัญหาอย่างสุดท้ายก็มาถึง แม่ของผู้ใหญ่จอม ซึ่งเป็นญาติผู้ใหญ่เพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ไม่ยอมรับ พี่ต้องไปเป็นทหาร นวลอยู่ที่นี่ดูแลตัวเองให้ดี รอวันพี่กลับมา เข้าใจไหม ผู้ใหญ่จอมหรือนายจอมขณะนั้น บอกแก่สาวคนรัก เสียงแผ่วปานสะอื้น ในหัวอกร้าวรอนปานแผ่นดินจะแตกวันนี้พรุ่งนี้ เมื่อรับรู้ว่าตนเองต้องทิ้งสาวคนรักที่ยังไม่ได้มีสัมพันธ์ลึกซึ้ง เกินไปกว่าการจับมือถือแขนไว้ลำพังถึง2 ปี แต่แม่ของพี่ไม่ชอบฉัน แม่ของพี่รังเกียจฉัน เหมือนคนอื่นๆในหมู่บ้านไม่ใช่เหรอพี่จอม นั่นมันเรื่องของแม่ เรื่องของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของพี่ นายจอมตอบ พี่รู้แค่ว่าพี่รักนวลเท่านั้น สองหนุ่มสาวสัญญากันเป็นมั่นเหมาะว่าหลังปลดทหารแล้ว ขบวนขันหมากจะมาเหยียบหน้าบ้านของสาวนวล แล้วหลังจากนั้นจะไม่มีใครหน้าไหนค่อนแคะดูถูกเธอได้อีก แต่สวรรค์ไม่ได้เข้าข้างความรักของมนุษย์ทุกคู่เสมอไป พลทหารจอมไม่รู้เลยว่าตลอดเวลาที่เหลืออีกเพียงปีเศษ ของการรับราชการทหารนั้น สาวนวลคนรักของตนได้จากไปแล้ว แม่ของเขาใช้อำนาจเงินตรา จ้างคนทำร้ายสาวเจ้าจนถึงแก่ความตาย ซ้ำยังรวมตัวผนึกกำลังทั้งหมอพระหมอผีช่วยกันขับไล่ยายน้อมออกจากหมู่บ้านจนสำเร็จ นับตั้งแต่นั้นบ้านของยายน้อมก็กลายเป็นบ้านร้าง และกระสือร้ายก็ไปจากหมู่บ้านไม่ปรากฏให้เห็นอีกเลย เมื่อปลดทหารกลับมานายจอมพบว่าวิมานที่วาดฝันไว้พังทลายลงไปสิ้นแล้ว บ้านของนวลสาวคนรักเป็นเพียงสิ่งปลูกสร้างผุพังไร้คนดูแล เนินดินข้างบ่อน้ำอันเป็นที่ฝังศพของสาวนวลยังมีร่องรอยให้เห็น นายจอมโกรธเคืองผู้เป็นแม่มาก และไม่เคยปริปากสนทนาด้วยเลย นับตั้งแต่นั้นเขาย้ายออกจากหมู่บ้านมาปลูกกระท่อมที่ท้ายไร่ อยู่กินเพียงลำพังด้วยกายที่ไร้หัวใจ จนกระทั่งคืนวิปโยคอุบัติขึ้น คืนนั้นเขามองเห็นแสงสว่างเรืองเรื่อกระพริบวับวับมุ่งหน้ามาจากดงยางนาป่าช้าเก่า มันตรงมาที่กระท่อมของเขาอย่างไม่ต้องสงสัย และไม่ต้องคิดอะไรให้ปวดขมับอีกเช่นกัน ระยะห่างจากพื้นของดงไฟนั้น สูงเกินกว่าจะเกิดด้วยน้ำมือมนุษย์คนใด ซ้ำความเร็วขนาดที่ว่าจักรยานที่คนปั่นออกแรงถีบเต็มที่ยังตามไม่ทัน บ่งชี้อย่างชัดเจนว่านั่นเป็นกระสือแน่ๆ แต่จะเป็นกระสือของใครเล่านั้น คือสิ่งที่เป็นปัญหานายจอมนั่งตาเบิกกว้าง นิ่งมองดงไฟนั้นจนกระทั่งมันหยุดอยู่ที่กลางไร่ เสร็จแล้ววกกลับหายไปอย่างความมืดของดงยานางอีก ครู่ต่อมาก็ต้องสะดุ้งเมื่อเสียงใสหวานแว่วเย็นเยือกกังวานขึ้นที่ข้างกระท่อม พี่จอม นั่นพี่หรือ พี่กลับมาหานวลแล้วใช่ไหม พร้อมเสียงหมาหอนแว่วมาแต่ไกลและใกล้เข้ามา ในจอมถึงกับขนลุกวาบขี้ขึ้นสมอง เมื่อแลไปเห็นเจ้าของเสียง เป็นร่างวาบซีดยืนสะอื้นไห้ เนื้อตัวโชกเลือดอยู่ด้านล่าง แม้จะเป็นสภาพที่ไม่จำเริญตา แต่เขาจำได้ว่านั่นคือนวลสาวคนรักอย่างแน่นอน พี่จอม พี่กลับมาหานวลแล้วใช่ไหม นวลคิดถึงพี่เหลือเกิน นวลตายไปแล้ว ไปอยู่ในที่ที่เหมาะสมกับนวลเถอะ อย่ามาหลอกมาหลอนพี่เลย <laughs> พี่จอม พี่กลัวนวลเหรอ ไม่รักนวลแล้วหรือ ทำไมพี่พูดแบบนี้ ไม่พูดเปล่า สาวเจ้ายังก้าวย่าง อ้อมมาอย่างหน้ากระท่อม ทำท่าจะไต่กระไดขึ้นมาหา อย่า อย่านะ ไป ในจอมล้วงเอาปืนออกมาจากใต้หมอน ใช้หัวแม่โป้งขวารั้งนก แล้วเหนี่ยวไกใส่สองสามนัดซ้อน แน่นอนว่าคนตายไปแล้ว ร่างกายย่อมไม่สะทกสะท้านต่อคมกระสุน แต่จิตใจเล่ากลับบอบช้ำอย่างหนักจนเกินจะทนทาน ผีสาวนวลก้มหน้าสะอื้นไห้ตัวโยน เสร็จแล้วเงยหน้าขึ้นมองจ้องเขม็งตาแดงก่ำ ไอ้จอม แม่ของมึงนั่นแหละ ที่เป็นคนทำให้กูเป็นแบบนี้ ไอ้จอม นางตะเบงเสียงปากอ้ากว้าง ตาถลนแล้วจางหายไป ในจอมสุดจะอยู่ที่นั่นอีกต่อไปได้ ต้องวิ่งหนีหัวซุกหัวซุน ลุยป่าลุยสวนตรงกลับบ้านไปตอนนั้นเลย โดยที่ด้านหลังมีหัวกระสือยายน้อม ระเบิดเสียงหัวเราะลั่นไล่ตามมาติดๆ <laughs> <laughs> แต่เมื่อเข้าเขตหมู่บ้านมันก็ไม่สามารถผ่านเข้ามาได้โดยว่าจอมขมังเวททั้งสายเถระและคารวาสได้ร่วมแรงกันปลุกเสกหมุดอาคมฝังเอาไว้ทั้งสี่ทิศ ต่อให้มันอาละวาดข้างนอกได้แต่หากเป็นภายในเขตหมู่บ้านก็ไม่ต้องกังวลถึงปัญหามันเข้ามาไม่ได้ และก็แน่นอนชาวบ้านที่รับจ้างหรือทำไร่อยู่แถวนั้นก็แทบไม่เป็นอันทำมาหากินเช่นกันหากเป็นในยามกลางวันจะพบหญิงสาวยืนดักหน้าดักหลังอยู่กลางทางจนได้วิ่งกระเจิงแต่ถ้าเป็นกลางคืนจะถูกกระสือไล่ล่าอย่างเอาเป็นเอาตายตัวในจอมซึ่งภายหลังได้ขึ้นเป็นผู้ใหญ่บ้านและมีไร่บริเวณนั้นมากกว่าคนอื่นๆก็แทบไม่ได้ผลผลิตที่คุ้มค่าเลยลงข้าวโพดลงมันครั้งใดก็เกี่ยวได้เพียงครึ่งก็มีอันต้องล้มเลิกเพราะถูกทั้งผีตายโหงนางนวลและกระสือยายน้อมมากวนพืชผลจะเสียหายจากสัตว์ป่าที่ลงมาจากดอยใหญ่ไม่ไกลนั้นอีกเล่าข้าวโพดตั้งไม่รู้กี่ไร่ปลูกทิ้งไว้ไร้คนเฝ้าก็เป็นสวรรค์ของพวกมันก็เท่านั้นเอง
ที่กูจ้างมึงมานอนเฝ้าไร่ไม่ใช่เพราะอยากให้มึงต้องมาพบกับเรื่องราวอะไรแบบนี้หากกูรู้ว่าความจริงแล้วสองแม่ลูกนั่น ยังอยู่กูจะไม่ให้มึงมาที่นี่เลยไอ้ยอด
ไอ้ยอดได้แต่นั่งนิ่งงันเมื่อฟังเรื่องราวจากปากผู้ใหญ่จอมจนจบแล้วแววตาของมันแสดงออกอย่างชัดเจนว่ากำลังสับสนกับข้อความที่ได้ยินมาและลึกๆแล้วยังฉายแววว่าไม่เชื่อถือต่อคำพูดของผู้ใหญ่จอมเลยสักนิดแม้คนอื่นๆที่อยู่ที่นั่นซึ่งล้วนแล้วแต่อายุเหมาะจะเป็นพ่อของมันได้จะช่วยกันสนับสนุนสักเพียงใด
เอาเถอะถ้ามึงยังไม่เชื่อก็คอยดูต่อไปคืนนี้แหละทุกอย่างจะกระจ่างชัดเจนจนมึงแน่ใจเอง
อาการโหวกเวกโวยวายของไอ้ยอด ถูกระงับด้วยผ้าขาวม้าของผู้ใหญ่จอมที่ผูกรั้งปิดปากมันไว้ตลอดเวลามันได้ยินแผนการของพวกนั้นถนัดชัดเจนทุกถ้อยคำด้วยว่าโดยน้ำใสใจจริงแล้วผู้ใหญ่จอมหาได้ต้องการหักหามน้ำใจทำให้ยอดต้องเจ็บช้ำไม่แกเพียงต้องการกำจัดกระสือยายน้อมและผีสาวนวลอดีตคนรักของตนเองให้จบกันไปเพียงเท่านั้น
กูรู้ว่ามึงน่ะโกรธเกลียดกูนักไอ้ยอดเวลานี้แต่เชื่อกูเถอะคนอย่างกูไม่ใช่พวกจะคิดร้ายกับใครถึงความรักของมึงก็เช่นกัน ต่างว่าผู้หญิงที่มึงรักเป็นมนุษย์ธรรมดาทั่วไป มีหรือที่กูจะขัดขวาง ขี้คลานก็จะออกเงินสู่ขอให้ด้วยซ้ำนั่นน่ะเพราะว่ามึงเป็นคนดีแต่นี่นางนวลน่ะมันไม่ใช่คน
ผู้ใหญ่จอมนั่งยองๆลงตรงหน้าไอ้ยอดกล่าวด้วยน้ำเสียงบ่งบอกถึงความเจ็บปวดอย่างที่สุด ไอ้ยอดเห็นแววความโศกในตาของผู้ใหญ่จอมถึงกระนั้นมันก็อยากจะตะโกนถามออกไปว่าผู้ใหญ่ออกจะเจ็บปวดใจขนาดนั้น ที่ต้องทำกับอดีตคนรักและผู้ใหญ่จะทำไปทำไม
มันจะเอาอยู่หรือผู้ใหญ่กระสุนปืนธรรมดาน่ะไม่ได้ลงอาคมอะไรไว้เลยแบบนี้
หนึ่งในคนที่ร่วมอุดมการณ์ถามขึ้นด้วยความกังวล
แต่ให้เป็นผีร้ายหรือปีศาจที่คงกระพันถ้าถูกกระหน่ำยิงเข้าไปยังไงก็คงไม่รอด
ผู้ใหญ่จอมว่าแม้รูปประโยคจะดูมั่นใจแต่แววตาและน้ำเสียงนั้นเล่ากับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเสร็จแล้วพวกนั้นก็จับกลุ่มเดินอ้อมไปทางหลังกระท่อมซึ่งเป็นคลองใหญ่เสียงพูดคุยปรึกษาค่อยๆห่างออกไปทุกทีไอ้ยอดจนปัญญาจะหันไปมองว่าพวกนั้นไปอยู่เสียที่ไหนโดยว่าตัวเองถูกมัดติดกับเสาองศาในการหมุนคอมีจำกัดสุดท้ายก็ได้แต่ทอดอะไรรอเวลาด้วยใจระทึกก็เท่านั้นเวลาผ่านช่วงเย็นย่ำไปอย่างรวดเร็ว ด้านทิศตะวันตกดาวประจำเมืองเด่นหลาสว่างวาบให้เห็นไอ้ยอดได้แต่ทอดถอนใจภาวนาว่าคืนนี้ขออย่าให้เกิดเรื่องร้ายใดๆเกิดขึ้นเลย วี่แววของผู้ใหญ่จอมและคนอื่นๆก็หายไปตั้งแต่ตอนนั้นแต่ไอ้ยอดเชื่อมั่นด้วยสัญชาตญาณว่ายังไงเสียคงพากันซุ่มโป่งอยู่ที่ไหนสักแห่งไม่ไกลจากกระท่อมเป็นแน่เสียงหวีดหวิวเสียงครางกังวานแว่ว ที่คุ้นหูดังขึ้นจากที่ไกลๆและใกล้เข้ามาไอ้ยอดพยายามหันหน้ามองหาสุดฤทธิ์ว่าแสงกระสือจะโผล่มาจากทางทิศทางใดด้านหลังของมันซึ่งเป็นคลองน้ำใหญ่เสียงแสกสากดังขึ้นครู่หนึ่งแสดงว่าพวกผู้ใหญ่จอมซุ่มอยู่ที่นั่นและยังคงกระสับกระส่ายเมื่อต่างก็ได้ยินเสียงนั้นเป็นแน่ ไอ้ยอดประหลาดใจหนักทั้งที่เสียงมันดังราวกับว่าอยู่ห่างออกไปไม่ถึง 3-4 เมตรแต่กลับมองไม่เห็นแสงสว่างวาบของดวงไฟกระสือเลยแม้แต่น้อยเสี้ยววินาทีต่อมามันจึงได้เข้าใจว่าเมื่อแลเห็นอะไรบางอย่างค่อยๆเคลื่อนตัวลงมาที่ด้านหน้า คราแรกเป็นขดไส้มันวาวต่อมาก็เป็นส่วนโค้งมนของปอดทั้งสองข้างและหัวใจที่สว่างวับวาวเต้นตุบๆตรงกลางที่สุดหัวกระสือซึ่งตอนนี้มันเห็นชัดเจนและจำได้แม่นยำว่าผู้ใดที่ปรากฏขึ้นให้เห็นอย่างเต็มตานั่นคือแม่ของนวลไม่ผิดแน่ นางเป็นกระสือจริงๆ อย่างที่ผู้ใหญ่จอมบอก และมันเฝ้าสงสัยอยู่ก่อนหน้านี้ ใบหน้านั้นจ้องมันเขม็ง สยะยิ้มเหี้ยม ดวงตาเบิกกว้างทะมึงทึง เสียงเหยียบกิ่งไม้แห้ง แว่วขึ้นอีกครั้งจากทางด้านหลัง ดึงความสนใจของกระสือยายน้อมทันที ในตาของปีศาจร้าย ลุกวาวลอยวูบ อ้อมไปด้านข้างของกระท่อมด้วยความรวดเร็ว
กระสือกระสือ อย่าตกใจ อย่าไปกลัวมัน เรามีเยอะกว่า ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป
เสียงใครคนหนึ่งหวีดร้องรั่น ตามมาด้วยเสียงผู้ใหญ่จอมตวาดสั่งการ และต่อมาเป็นเสียงปืนที่แผดสนั่นสนานไร่หลายนัด ไอ้ยอดเห็นเพียงแสงสว่างวาบ นับครั้งไม่ถ้วนที่เกิดขึ้นจากทางด้านหลัง กลิ่นเหม็นไหม้ควันดินปืนคลักคลุ้ง จนแสบจมูก ต่อมาเป็นเสียงผู้ใหญ่จอมตะโกนสั่งการอีกครั้ง
มันไปทางนั้นแล้ว รีบตามไปเร็ว
ถัดมาเป็นเสียงฝีเท้าของคนจำนวนหนึ่ง ซึ่งเดาเอาว่าเป็นพวกผู้ใหญ่จอม กลูกันไปทางทิศท้ายคลอง พักเดียวก็ได้ยินเสียงตะโกนโหวกเวกของคนกลุ่มนั้น ฉับพลันไอ้ยอดรับรู้ได้ถึงไอเย็นที่แผ่ซ่านอยู่ข้างกาย พอหันควับกลับมา พบว่าเป็นนวลหญิงสาวคนรักของมัน เมียรักของมัน นั่งคุกเข่ามองมันสะอื้นไห้ตัวโยน <laughs> พี่ยอด พี่คงรู้ความจริงหมดแล้ว และพี่คงทิ้งฉันไปอีกคนใช่ไหม